แม่เจ้า หรือว่าผัวทิ้งไปเรียบร้อยแล้ว เอาละค่ะทุกคน นั่งพักหายเหนื่อยแป๊บหนึ่งแล้วก็คือมาคุยต่อนะคะ ในเรื่องเมื่อวานนี้ยังทิ้งทวนไว้ยังไม่จบอีก เพราะว่าเล่าสถานการณ์ที่ทำงานให้ฟังก่อน แต่ก็เนื้อหายังไม่จบทีทุกคน พรุ่งนี้สาวสว่างต้องเข้าไปที่ออฟฟิศแล้วก็ไปคุยกับเขาว่ามันเป็นเพราะเหตุใดถึง 3 อาทิตย์ขอแจ้งขอเขาแล้วว่าหยุดวันหนึ่งแต่คำว่าอนุมัติไม่เกิดขึ้นเพราะอะไร เดี๋ยวไปรอคำตอบพรุ่งนี้อีกรอบหนึ่ง แต่วันนี้นะคะจะมาเล่าอะไรให้ฟังทุกคนคำว่าป้าข้างบ้าน หรือคำว่าคนผู้ช่วยสอบแนมดีกว่านะคะ ในเรื่องสถานะการเงินหรือว่าสถานะครอบครัวต่างๆนานาแม่เจ้า อยากจะบอกทุกคนมากๆเลยนะว่าคำว่าพ.ศ.นี้คริสตศักราชนี้ หรือว่าในยุคปัจจุบันนี้ เขาไม่มานั่งดูตรงนี้แล้วนะคะ เข้าใจนะความรู้สึกของทุกๆคนว่าเป็นห่วงมาก <laughs> เป็นห่วงว่าเราจะไม่มีอันจะอยู่อันจะกินนะคะ หรือว่าเราโดนเสกใสไล่ส่งหรือเปล่าอะไรทำนองนี้ ก็จะคิดกันไปต่างๆนานา นี่คือปัจจุบันนะคะ ยังอยู่นะ ยังอยู่ไม่ได้ไปไหนเลย เขายังรอฟังคำตอบอยู่นะคะ เห็นคนข้างบ้าน เขาก็ได้ผัวฝรั่ง แต่ทำไมเขามาซื้อนู่นซื้อนี่เก็บไว้เยอะ ตุนเงินเยอะ แล้วสามสาวข้างบ้านเนี่ย เขาไปทำอะไร ทำไมลูกสาวไปเมืองนอกตั้ง3คน ไม่เห็นมาซื้ออะไร ไม่เห็นมาสร้างบ้าน ไม่เห็นมาทำว่าผัวทิ้งไปเรียบร้อยแล้ว ทุกคนนี่คือมันเป็นวัฏจักรหรือว่าอะไรก็ไม่แน่ใจนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ในความหวังดีของป้าข้างบ้านเนาะของหน่วยสืบแนมนะคะ ต้องบอกอย่างนี้เลย เพราะว่าหลายๆ ครั้งนะคะ ถ้าใครคนหนึ่งได้แฟนต่างชาติแล้ว เขาก็จะมีกองสนับสนุนแล้วก็กองสาปแช่ง <laughs> มันจะมีสองฝั่งฟากอย่างนี้อยู่ตลอดเวลานะคะ หน่วยสนับสนุนก็คือได้แล้วขอให้ได้ดีตลอด หน่วยสาปแช่งก็จะบอกว่าถ้ามันได้อะไรไปแล้วก็ อย่าให้มันได้ต่อ ให้ทุกอย่างล้มเหลวในชีวิต ให้นู่นให้นี่เกิดขึ้น เพราะว่าเห็นคนอื่นได้ดีไม่ได้ คนแบบนี้ก็ยังอยู่นะทุกคนนะ อันนี้คือเล่าสถานการณ์ความเป็นจริงให้ฟัง เพราะตัวเราเองเนี่ยก็คือ <laughs> ได้รับอย่างนี้มาแล้วก็เลยมาตอบคำถามนะคะ ว่าทำไมไม่ไปซื้อหรือว่าไม่ทำอะไรทั้งสิ้นที่เมืองไทย เพราะว่าเหตุการณ์แรกก็คือหนึ่งละ มาอยู่ที่นี่ 20 กว่าปีทุกคนอ่ะ 21 ปีอ่ะตรงๆเลยนะ เราอยู่ที่ไหนส่วนใหญ่ อยู่ที่นี่หรืออยู่ที่เมืองไทย ปีทั้งปีนะคะ สาวสว่างเนี่ยอยู่ที่นี่ 90% ปีทั้งปี 90% อยู่ที่นี่ 10% ไปเที่ยวเมืองไทย 10% อยู่กับพ่อแม่ แป๊บๆแล้วก็กลับ แล้วทีนี้เรื่องการที่เราจะไปซื้อหรือว่าอะไรก็ตามแต่อย่าลืม อย่างที่สองที่สาวสว่างจะอธิบายให้ฟังก็คือว่าการใช้เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์ที่นี่นะคะ เราก็ต้องเก็บมัธยัสถ์ทุกทุกบาทจริงๆ เพราะว่าในทศวรรษนี้ต้องพูดอย่างนี้เลยว่าข้าวยากหมากแพง ถ้าคุณเดินพลาดแค่ก้าวเดียวพลาดหมดเลย ถึงตัวไปนะคะ ทุกคนหมดลมหายใจแต่ทรัพย์สินอยู่ไม่เป็นไรนะไอ้นั้นไม่ว่ากัน ใครอยู่ใครได้เอาไปเลยไม่ว่ากัน แต่ถ้าเรายังอยู่แล้วเราไม่มีอะไรที่แบบสามารถช่วยเหลือตัวเอง โดยเฉพาะเรามีครอบครัวแต่เราไม่ได้มีครอบครัวที่พร้อม ลูกพ่อแม่นะคะ ไม่มีอย่างนั้น เรามีแค่สองผัวเมีย ถ้าวันใดวันหนึ่งเกิดอะไรขึ้นระหว่างฉันสามีภรรยา เราจะทำยังไงใครจะช่วยเหลือเรา เราก็ต้องมีอะไรที่เตรียมพร้อมเราไปบ้าง นั่นคือจุดที่สองที่สาวสว่างทำอยู่ตอนนี้นะคะ เนี่ยแหละคืออธิบายนะคะ เป็นช็อตๆเลยว่าทำไมไม่ไปซื้อ ถ้าเขาอยากจะรู้จริงๆ ตัวนี้คืออธิบายแล้วนะ ไม่ถามซ้ำนะคะทุกคน อันนี้คือให้คำตอบนัดชัดเจนแล้ว แล้วก็อย่างที่สามเลย เมื่อเราอยู่ที่นี่ เราทำงานที่นี่ เวลาเราแก่ชรามาทุกคน คำว่าแก่มาแล้วนะคะ เราทำงานที่นี่เยอะๆ เราจะได้ผลตอบรับกลับมานะคะทุกคน ช่วงระยะเวลา 65 ก็คือวัยเกษียณนั่นเอง 65 ปีวัยเกษียณปุ๊บ ถ้าเรายังมีโอกาสที่จะอยู่ถึง 65 ปีนะ เราก็ได้เงินเกษียณที่นี่ แต่ถ้าเรากลับเมืองไทย เงินเกษียณเราก็จบนะคะ ทุกคนไม่ได้นะ นั่นคือปัญหาตามมาค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเราอยู่ไหน มันมีค่าเท่ากันไหม ไม่เท่า เพราะฉะนั้นสาวสว่างถ้าไม่ได้ตัดสินใจว่าจะไปตั้ง รักเขาเรียกว่ารกรากปักฐานที่เมืองไทย ก็จะไม่ไปเตรียมปูผ้าผืนใหญ่ไว้นะคะทุกคนไม่ทำไว้ก่อนล่วงหน้า คุยกับพ่อแม่ปรึกษาทุกครั้ง คุยกับพี่น้องพูดคุยกันแทบจะทุกเรื่อง เรื่องแบบนี้มันอยู่ที่ความคิดความรู้สึกของเรา เราต้องการแบบไหน เราชี้แจงไปเลยค่ะทุกคน แต่สำหรับสาวสว่างไม่ได้เอาที่ว่าเราต้องมีที่ดินไปเป็นร้อยๆหรือพันๆไร่อันนั้นคือความสุขของใครของมัน มันความสุขของสาวสว่างจะไม่ได้อยู่ตรงนั้น สุขใดก็คือเราสบายใจเราทำอะไรแล้วเราสบายใจ นั่นคือความสุข มันไม่จำเป็นต้องมีข้าวของหรือทรัพย์สินกองท่วมหัวไม่จำเป็นค่ะ นี่แหละ ทำงานงกงกทุกวันนี้ก็เพื่ออะไรปากกับท้อง ไม่เคยมารวมมูลค่าหรือว่าไม่เคยมาบอกว่าเราต้องได้เงินเท่านั้นเท่านี้ เพราะอะไร มาทำคลิปแต่ละคลิปหรือว่าการใช้ชีวิตเล่าเรื่องราวที่นี่ก็คืออยากจะให้ทุกคนได้เข้าใจว่าการเป็นอยู่ของแต่ละคนนะคะที่เขาปูพื้นฐานธรรมดาธรรมดาอยู่กินแบบฉันสามีไม่ได้มีพิษสงอะไรร้ายแรงนี่แหละคือสิ่งที่เขาเรียกว่าพื้นเพทั่วๆไปนำมาเล่าให้กันฟัง โดยเฉพาะสตอรี่ในหัวข้อของสาวสว่างเนี่ยเป็นเด็กพื้นบ้านมาทำงานก็เป็นสาวโรงงานทุกคนที่แรกเริ่มต้นก็ทำงานสเปะสปะเขาเรียกไม่ได้ยังไม่ได้ 100% อ่ะทำ โรงงานผักบ้างทำร้านอาหารบ้างร้านอาหารก็คือเขาเรียกว่า แค่แบบว่าสเปะสปะมาเฉยๆมันไม่ได้ 100% เพราะฉะนั้นแล้วเรามาเริ่มต้นที่ไหนเริ่มต้นที่ว่าเราทำงานแล้วเราได้คอนแทคเลยก็คือนี่เลยค่ะงานโรงงาน 100% ค่ะทุกคน แล้วทีนี้วิถีชีวิตการเป็นอยู่ของเรามันก็จะเริ่มแตกต่างกัน ด้วยคำว่าการที่เราต้องมานั่งเสียภาษีด้วยแต่ผลประโยชน์มันก็จะมีทั้งดีและก็ไม่ดีแต่ส่วนใหญ่มันก็จะมีข้อดีสำหรับเราเพราะว่าเขาทำภูมิคุ้มกันไว้ให้เราหมดทุกคน ตัวนี้มันเป็นข้อดี ถามว่ามันจะได้ทุกบาททุกสตางค์ไหมมันก็ไม่ได้อำนวยถึงขนาดนั้นนะ แต่เราก็ทำเผื่อคนอื่นเผื่อตัวเองด้วย นี่คือข้อดีที่เขาสร้างภูมิคุ้มกันไว้ให้แต่ละบุคคลที่เข้ามาอยู่ที่ต่างประเทศหรืออยู่ที่ประเทศนั้นๆนะคะ ไม่ใช่แค่ว่าอยู่ที่สาวสว่างอยู่ตรงนี้ บ่นทุกวันว่าเหนื่อยบ่นทุกวันว่าโอเคเกือบจะไม่รอดแล้วก็ยังรอดมาได้ แต่ไม่เคยใช้คำว่าท้อนะกับชีวิต เพราะอะไรชิ้นส่วนซีกหนึ่งน่ะมันไปแล้วทุกคนมันไม่ได้มีอะไรชิ้นส่วนที่มันดีเสมอไปกับร่างกายคนเรา แต่ก็ไม่เคยท้อปวดเจ็บยังไงก็เหยียบมันทิ้งไปทุกๆวัน คำว่าร้องไห้มันก็มีบ้าง คำว่าโศกเศร้าเสียใจมันก็มีบ้างแต่มันไม่ใช่แบบว่าอะไรที่มันตายตัวถึงขนาดนั้นนะคะ แล้วทีนี้ การที่สาวสว่างจะไปทุ่มเทอะไรทุกอย่างกลเม็ดจุดเด็ดหรือว่าไปสร้างคฤหาสน์หรือว่าอะไรที่ทุกคนชอบจะคิดถึงณจุดนั้น จุดสุดยอดของคำว่าเมียฝรั่ง มันไม่ใช่ ตอนนี้ดูได้ค่ะทุกคนไม่ใช่แค่ว่าเมียฝรั่ง คนไทยด้วยกันเองนะคะสาวไทยอยู่ที่เมืองไทยมีความสามารถหลากหลายเขาก็ทำได้ เพราะอะไรเขาอยู่ที่เมืองไทยโดยตรง เราไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยจุดนี้ต้องทำความเข้าใจด้วยนะคะไม่อยากให้ทุกคนไปคิดว่าเมียฝรั่งเนี่ยต้องได้ผัวรวยกันหมดทุกคนบอกไว้เลยค่ะ 99% นะคะ คนฝรั่งเขาก็เป็นมนุษย์เงินเดือนทำงานเหมือนกัน นะตัวนี้เน้นๆเลย ไม่มีใครมานั่งอยู่แบบสวยหรูดูดีโดยที่ไม่ทำการทำงานนะคะโดยเฉพาะคนที่เขามีฐานะอยู่แล้วเขาทำงาน2เท่า3เท่าตัวมากกว่าเราด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นแล้วอยากจะให้ทุกคนเปลี่ยนแปลงความคิดแล้วก็เริ่มนะคะเริ่มเอาสิ่งใหม่ๆเข้าไปเรียนรู้ เพิ่มเติมอีกนิดหนึ่ง คุณจะเข้าใจบทบาทของการใช้ชีวิตมากๆเลยไม่ใช่แค่ว่าเราอยู่ที่เมืองไทยเราไม่เคยมาเมืองนอกแต่เราก็อยากจะรู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไงตัวนี้คุณจะเรียนรู้ไปได้เรื่อยๆนี่แหละค่ะสาวสว่างอยากป้าอธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจแล้วก็สำหรับป้าข้างบ้านไม่ต้องสงสัยแล้วนะคะตัวนี้ตอบให้แล้วนะคะ <laughs> แต่ดีใจนะ คือเขาพยายามอยากจะรู้เรื่องของเราแต่ถามว่าจุดดีจุดด้อยหรือว่าจุดเด่น ที่เขาเอาไปแล้วเขาจะได้รับสิ่งที่ดีเข้าไปไหมไม่แน่ใจค่ะแต่ถ้าเราบอกแล้วเราไม่ได้มีข้อแคลงใจนะคะเราก็บอกได้แบบสบายๆอย่างตอนนี้เลย เนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคำถามแล้วก็อยากจะรู้ตรงนี้จริงๆ สาวสว่างตอบให้แล้วนะคะขอบคุณจากใจจริงๆแล้วหลังจากนี้ก็คือโอ้โห งานเข้าเล่าไม่รู้เรื่องเลยตอนนี้ บรรยากาศก็เริ่มเปลี่ยนไปทุกอย่างมันเริ่มเปลี่ยนแปลงอีกรอบหนึ่งนะคะ ทุกๆปีเนี่ยฤดูการเปลี่ยนเราก็จะเปลี่ยนไปกับตามฤดู เพราะอะไร เพราะว่า ช่วงนี้นะคะ ประมาณ 2 เดือนที่ผ่านมาเวลาเราตื่นเช้าใช่ไหม เราก็จะเห็นแสงแดดรำไรประมาณช่วงตี 4:30ปัจจุบันนี้ตี 5ยังไม่เห็นนะทุกคนนะยังไม่เห็นเริ่มละเริ่มจะมืดครึ้มอีกแล้วนะคะ เราก็เลยเริ่มเตรียมตัวอีกรอบหนึ่งกับคำว่า ความมืดมาอีก <laughs> เตรียมพร้อมนะคะทุกคนเพราะว่าอากาศร้อนเริ่มย่างกาย หายไปกับชีวิตเราอีกแล้วนะคะ อากาศหนาวเริ่มจะแปรผันเข้ามานะคะ ให้ทุกคนดูแลสุขภาพ เพราะว่าเป็นห่วงซึ่งกันและกัน เราอยู่ส่วนไหนของโลกเราไม่รู้แต่ว่าที่แน่ๆนะคะ คนไทยทุกคนนะคะ อยากจะมีชีวิตที่แบบว่า ได้ทุกอย่าง ประสบความสำเร็จทุกๆเรื่อง แต่เรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือสุขภาพนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ ดูแลสุขภาพและขอให้ ประสบความสำเร็จทุกๆ ทั้งหน้าที่การงานการเงิน และก็ด้านความรักคู่ครองและก็ครอบครัวกันทั่วหน้าด้วยจ้าสำหรับคลิปนี้สาวสว่างต้องขอตัวไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเตรียมตัวทำกับข้าวแล้ว คุณชายนั่งรอตั้งนานแล้วนะคะ ไปละ บาย